มาแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่รักทั่วโลกนะคะ มาค่ะมา Bonsoir tout le monde mes amis français hein <laughs> Venez manger avec moi <laughs> มาพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทั้งหลาย มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเพื่อนๆที่รัก เมื่อนี้ยายสิวันเจียวเจียวกุ้งใส่บักกอกเด้อจ้ะเด้อคุณล่ะเจียวกุ้งใส่บักกอกจ้า เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเด้อค่ะเด้อกินข้าวยามแลงเด้อ พี่ ลวก เอ่อดอกกระดอกแคปลาพี่น้องลวกดอกแคปลาแล้วก็ทอดไข่ ทอดไข่ใส่ดอกแคปลาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดพี่น้องจ้ามาเด้อพี่ผักกะมาเป็นสวน <laughs> ยอดกระถิน ยอดผักเกษตรอ่อนบ้านเฮาพี่น้องนะคะยายสิริพรไปเก็บมามื้อนี้นะคะ พี่น้อง เก็บมานะคะนั่นนะ นี่นะคะ เก็บมางามๆเลยกันกำลังกำลังเป็นซ้อมดอกเด้อพี่น้องพี่กำลังเป็นซ้อมดอกนะจ๊ะ เนี่ยสาระเนี่ยกับผักมาเด้อพี่น้องกำลังหิวจ้ะ ส่วนสิเฮ็ดได้ข้าวก็อุ่นแตะมื้อเว้นนี่เด้อค่ะเด้อกินข้าวแลงแล้วค่ะเด้อ อุ่นอุ่นดูมันเหนียว <laughs> มันเหนียวพี่น้องนะคะบ่ใส่กล่องใส่ถุงมันขี้คร้านแกะพี่น้องจ้า มาเด้อหิวแล้วจ้ะซ้วยพี่น้องซ้วย เด้อพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่เด้อจ้ะเด้อ เจียวกุ้งเด้อจ้ะเด้อยายสิพรลวกหน่อยนึงเด้อค่ะเด้อลวกหน่อยนึงมาแซ่บๆน้องกันจ้ะ อืมหิวอืม ให้บอกกรอบ ชอบ ทอดไข่ใส่อันดอกแค หอมห้วยห้วย แซ่บจ้ะ ยอดกระถินอ่อน อืม อืม ม่วนใช่ ของแซ่บเนี่ย แจ่วกุ้ง กุ้งกับกุ้งนี่แหละพี่น้อง มาละลายลวกแป๊บหนึ่ง ออกมาสับๆ เฮ้ยเห็นเบิ่งละ ดอกแคฝรั่งออกดอกแล้วจ้ะ หวานนี้ดีพี่น้องแซ่บจ้ะ แซ่บ มาเด้อ ทางภาคใต้มันฮ้อนออกดอกไว้พี่น้องทางภาคอื่นสิออกบ่บุ อืม แซ่บจ้ะ อืม หวานหอม ทอดกับแซ่บทอดใส่ไข่จ้ะ มาเด้อ แซ่บเหมือนกัน เฮ็ดคลิปหยังก็บ่ปังจักเทื่อเมื่อยแล้วล่ะ เมื่อยเยี่ยมหลังบ้าน <laughs> เฮ็ดคลิปก็คือบ่ลืมกันบุ ผู้ใดก็ได้หังปังปัง ฝากพี่ยูดันด้วยนะคะให้ปังปังด้วยนะคะ ยายศิริพรเหนื่อยแล้วนะคะ อยากมีคลิปแบบว่า ยอดวิวหลายๆคอมเมนต์หน่อยๆไหมพี่น้อง <laughs> ขานอกเขาไหม ฝากหน่อยเด้อค่ะเด้อ ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย คลิปคนอื่นก็คือบ่เห็นลื่นเลิศปัตตภีบุคือปังแท้บุ <laughs> ฝากหน่อยเด้อค่ะเด้อ ชีวิตบ้านๆในฝรั่งเศส กินงอยมันผู้เดียวมีผัวฝรั่ง เบื่อฝรั่ง <laughs> เบื่อมันขี้ที <laughs> หวาน เก็บมาได้หลายเลยพี่น้องอืมเอีก น่ากระทิง กำลังเป็นซ้อมดอกเต็มต้นอยู่ มีปัญญาขึ้นเอา หวานจ้วย ชอบแพง เก็บมาหลายอ่ะเสียเสียแข็งไว้กินงวดหน้าจ้ะ หวานไม่ดี ให้ก็ดอกแค่บ้านเขา ให้ชิปจอดให้มูเบิ้งอยู่ วิธีทำจับ บ่ใส่อย่างไรดอก แต่ทอดแม็กกี้อย่างเดียวพอจ้ะ ยกโปแถมไก่คือเก่า พวกเจ้าอยากให้ฉันคลิปเฮ็ดคลิปแบบใดคอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะเด้อ ให้สิพอเฮ็ดคลิปแบบสบายสบาย อืม อืม ครับ ทำได้ตามที่ทำนะคะ สุดยอด วันหยุดไปหาของป่า <laughs> ข้าวของแพง อะไรก็แพงอะไรก็แพง ไปหาเก็บผักป่ากินพี่น้อง ต้องซื้อ <laughs> กำลังปรุง จากนั้นก็ได้กินไม่อ่อนแล้ว อืม หัวใจ เข้ากันเป็นยัง <laughs> น่าประเทศ แจ่วกุ้งใส่ประกอบเมียงมันในพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮา มาเด้อ โอเค ครับ เอานี่ฝรั่ง เนา เอาก็ได้เลย คุยลูกโดดใส่ความแดงๆ ก็ แซ่บจ้ะ ได้อย่างกินของเจ้า เฝ้าเบื่อเด้อ ยายสิป้อนก็กินอ่างเสียละ <laughs> อืม แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ อืม หวานเจี๊ยบ หอม อืม น้ำเปรี้ยวอ่อน เข้ากันมับ ไม่ได้ไปเมืองไทยกับมีนักกินนะจ๊ะเด้อ อืม มือไปทำงาน แป๊บเดียวสองมือหยุดเนาะ มันซ้ำมียังก็ไปอ่ะ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ พี่น้อง คำสุดท้ายเด้อจ้ะเด้อ ยายสิพรสิเซาซำนี้ล่ะ คลิปมันสิยาว เกรงใจเพื่อนๆที่มาชมให้ เอาคลิปละสิบนาทีกว่าก็พอละ จังไดก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ นั่นแหละเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะเนาะฝากหน่อยค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยกดไลค์นะกดโลด <laughs> กดแชร์ก็ไม่ได้กดดอกคือ <laughs> เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่นะคะ เอฟ ซี ที่รักที่รักทั่วโลกนะคะ ไปเว้าถูกเว้าผิด แซ่บๆน้องกันผู้ใดมาชมกันมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนจ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เลิฟทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ